สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมโกโก้อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นี่เราจะมารีวิวของกินเซเว่นกันอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวนี่ ช็อกโกแลตเฮเซลนัทเครปเค้กนะครับผมนี่เครปเค้กของเซเว่นนะฮะราคา 39 บาทเอง แล้วผมอ่ะสายเครปเค้กอยู่แล้วด้วยก็เป็นอะไรที่แบบว้าวรสชาติมันจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันได้เลย นี่นะครับผมนี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แพ็กเกจค่อนข้างหนาด้วยนี่เดี๋ยวผมเขย่า แรงนะนี่นะมันก็ยังไม่มีอาการเละใดๆเกิดขึ้นเลยเพราะว่าเขาอะ ล็อกมาให้แล้วดีอย่างดีนะครับผมนี่โดยมีนี่สติกเกอร์ล็อกให้ทุกมุมเลย นี่แล้วก็แบบนี่ เราจะมาดูข้างในกันนะว่าแบบมันน่ากินแค่ไหนนี่ ในกล่องจะประมาณนี้ ผมก็จับไว้นี่ไว้ นี่คือหน้าตาเครปเค้กของเรานะครับผมราคา 39 บาทที่เซเว่น นี่ มันก็จะอาจจะงอๆหน่อยนะเพราะ กล่องมันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผมเอาพลาสติกออกก่อน เอาออกว้า นี่นะเดี๋ยวผมจะลองกินแบบยังไม่ราดซอสอันนี้ก่อนเพราะว่าเราต้องชิมรสชาติที่ดั้งเดิมของมันก่อนเราถึงจะราดซอสอะไรเพิ่มเข้าไปนะ ชิมตัดเข้าไปเลย วับ นี่ ลอง มันอร่อยนะ รสช็อกโกแลตด้วย แต่ถ้าเป็น รสดั้งเดิมกับรสสตรอเบอรี่นี่จะอร่อยกว่า โดยรวมนะไอตัวแป้งมันอ่ะมันไม่แข็ง แล้วก็ตัวชั้นแต่ละชั้นอ่ะ ตัวครีมมันอ่ะทำออกมาไม่หวาน เพราะว่ามันรสช็อกโกแลตเนาะมันกำลังแบบ มีรสช็อกโกแลตอ่อนๆกำลังดีมันไม่เลี่ยนมันไม่หวานมากเกินไปนะทุกคน มันก็ต้องนี่ ขนาดชิ้นนะก็พอประมาณเลยแหละ ก็ถ้าเป็นร้านเค้กแบบดีๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมากกว่า 39 บาทได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองราดซอสแล้วกินกันดูทุกคน ราดไปแล้ว ดูช็อกโกแลตที่ไหลรินอยู่นี่ที่ทุกคน ปัง เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งราดหมด เผื่อชั้นหลังๆเราไม่ได้ นี่เดี๋ยวจะชิมตัว ช็อกโกแลตซอสที่ราดก่อนนะ รสชาติมันเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือน โอวัลตินจางๆใส่ถั่วเฮเซลนัทอ่ะรสชาติประมาณนั้นมันไม่หวานมากแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจืดนะ มันกำลังพอดี เดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบราดซอสกันดู นี่ ตัดก่อน ดูทุกคนซอสเยิ้มๆ อร่อยกว่าเดิมเยอะเลย โอเคแหละ โอเคเลยทุกคน อันนี้โอเคมาก มันแบบ ใช้คำว่าโอเคไม่ได้ ใช้คำว่าอร่อยแล้ว อร่อยเลยแหละ สำหรับราคา 39 บาท แต่อันนี้อร่อยเกินราคาด้วยนะ แบบ มันว้าวมากเลย นี่ราดซอสที่เหลือ รอบนี้เขาให้ซอสเยอะมากเลยนะ ปกติกินนี่เขาให้ซอสนิดเดียวเอง ราดเยิ้มๆ เอียงมาไม่ได้ เดี๋ยวหก ชื่นใจ อร่อยมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้ไปลิ้มลอง 39 บาทเอง ราคา คุ้มเกินราคา รสชาติคุ้มเกินราคาแบบสุดๆ อร่อย ถามว่ามีอะไรติไหม ไม่มี ถ้าคนที่ชอบ dark chocolate อาจจะไม่ชอบ เพราะว่าชอบมันไม่ dark ขนาดนั้น มันเป็นแบบหวานแหละ ถ้าสำหรับคนชอบ dark นะ ไม่รู้ว่าอ้วนไม่อ้วนแต่อร่อย เนี่ยดูดิทุกคน เนี่ยนี่คือระหว่างชั้นของมัน ระหว่างชั้นมันก็จะมีตัวเป็นตัว น่าจะเป็นตัววิปครีมเนาะ กินไหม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  อร่อยมากทุกคน ไปหาซื้อนะ 39 บาทเอง มันก็ไม่แพง ไม่แพงแหละ มันไม่แพงเลยแหละ สำหรับรสชาติขนาดเนี้ย เนาะ อย่าไปกินคู่กับนมช็อกโกแลตนะ รสชาติมันจะ drop ลงไปเยอะเลยแหละ ดูจากทรงแล้ว อร่อยจริง หมดเลย หมดเลย กินหมดในแป๊บเดียวด้วย อร่อยจนต้องเลีย สำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เครปเค้กของเรา อร่อยมาก 39 บาทเอง ไปลองกันนะทุกคน ก็ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ รบกวน จริงๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม หรือว่าจะเอาไปให้เพื่อนดู ให้ใครดูก็ได้นะครับ เพราะว่า เครปเค้กนี้มันอร่อยจริง แล้วก็ เราลากันไปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ